สวัสดีครับพบกับrobroo club Channel แนะแนวเตรียมสอบสำหรับนักศึกษากศน.อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแบบทดสอบรายวิชาต่างๆมาแบ่งปันกัน เพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษากศน.ได้มีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาต่างๆเพิ่มมากขึ้น สามารถนำความรู้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำข้อสอบได้คะแนนดีๆ สมหวังดังตั้งใจเรียนนะครับ และอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้เป็นการ ติวสอบ วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วิชาเลือกบังคับชุดที่ 2ว่าโดยเรื่องวิธีการ ทางประวัติศาสตร์และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยนะครับ ข้อ 1 ข้อใด ไม่เกี่ยวกับความหมาย ของวิธีการ ทางประวัติศาสตร์ ก เป็นขั้นตอนศึกษาวิจัย เรื่องราวในอดีต ข ใช้หลักฐานต่างๆในการศึกษา ค สามารถปรับขั้นตอนได้ตามหัวข้อที่ศึกษา ง เพื่อให้ได้ภาพจำลอง ประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องเป็นจริง สมบูรณ์มากที่สุด วิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือเป็นวิธีการ นะครับเป็นขั้นตอนของการศึกษาวิจัยเรื่องราวในอดีต เรื่องราวของคนเรื่องราวของเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการศึกษาเรื่องราวของคนของเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับ โดยศึกษาจากหลักฐาน ต่างๆที่เป็นลายลักษณ์อักษรและเป็นวัตถุ ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรก็เช่นตำราต่างๆนะครับ ที่เป็นสิ่งพิมพ์วัตถุก็เช่นเครื่องมือทำหากินนะครับ ภาพถ่ายเทปบันทึกเสียง โบราณสถานโบราณวัตถุ นะครับ ที่ศึกษาทั้งหมดมีเป้าหมายนะครับเป้าหมายของการศึกษาทาง ประวัติศาสตร์ก็เพื่อ เราสามารถ เห็นภาพจำลอง ในของประวัติศาสตร์เรื่องนั้นๆในยุคก่อนได้อย่างถูกต้อง เป็นจริงตรงตามความจริง มากที่สุดนะครับและก็สมบูรณ์มากที่สุด สมมติว่าเราศึกษาเรื่องการเสียกรุง ศรีอยุธยาครั้งที่ 2นะครับว่าพม่า มี จำนวนเท่าไหร่นะครับ อายุ เท่าไหร่บ้างนะครับก้าวมาทางไหนบ้างนะครับใช้อะไรเป็นอาวุธบ้าง นะครับเมื่อเราศึกษา เรื่องราวของพม่า ดังกล่าวนะครับจากหลักฐานต่างๆทางประวัติศาสตร์ เราก็จะได้ภาพจำลองของพม่าในยุคเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่เข้ามาทางไหนบ้างใช้อาวุธอะไรบ้าง เป็นภาพที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงและก็สมบูรณ์มากที่สุด ส่วนข้อคอนี่ สามารถปรับขั้นตอนได้ตามหัวข้อที่ศึกษานี่เขาไม่ปรับขั้นตอนนะครับ ข้อคอไม่เกี่ยวกับความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ส่วนข้อกอข้อขอข้องอเกี่ยว นะครับส่วนข้อคอไม่เกี่ยว ข้อ2เหตุใด ผลการศึกษา ที่ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ จึงมีความน่าเชื่อถือ ครับ นักวิชาการกล่าวกันว่าการศึกษาและก็เขียนบทความหรือการศึกษาและทำรายงาน ในเรื่องของประวัติบุคคลในเรื่องของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ นะครับ ต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์จึงจะมีความน่าเชื่อถือ วิธีการประวัติศาสตร์ก็เหมือนกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ นะครับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ใช้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ เคมีฟิสิกส์ ชีวะนะครับ ในวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็ใช้ศึกษาเหตุการณ์ในอดีตเกี่ยวกับบุคคลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้น นั้นวิธีการทางประวัติศาสตร์ ถ้าเรานำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาศึกษาเรื่องราวในอดีต ผลที่ออกมาจะน่าเชื่อถือ เพราะ ข้อก ทำไมถึงน่าเชื่อถือก ผู้ศึกษาใช้ความรู้ และประสบการณ์มาก ขอ ผู้ศึกษาจะไม่แสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับผู้อื่น ค ต้องใช้เวลาในการรวบรวมวิเคราะห์หลักฐาน ข้อมูลนานกว่าปกติ ง ในการศึกษาได้รวบรวมประเมินตีความ วิเคราะห์สังเคราะห์หลักฐานข้อมูลอย่างเป็นระบบ นะครับ เหตุผลที่การศึกษาทาง ประวัติศาสตร์ น่าเชื่อถือนะครับ ก็เพราะว่าข้องอ ได้มีการรวบรวมหลักฐานข้อมูลประเมินและตีความหลักฐานข้อมูล มีการวิเคราะห์ หลักฐานข้อมูลและก็สังเคราะห์ หลักฐานข้อมูลอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน นะครับข้องอเนี่ย ทำให้การศึกษาทางประวัติศาสตร์มีความน่าเชื่อถือ นะครับ ข้อ 3 ใครที่ไม่ได้นำวิธีการทางประวัติศาสตร์ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน วิธีการทางประวัติศาสตร์ นะครับที่นักศึกษาเรียนอยู่เรียนรู้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ บุคคลต่อไปนี้ มีบางคนที่ไม่ได้นำวิธีการทางประวัติศาสตร์ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ เดชจะตรวจสอบเรื่องที่ฟังมาอย่างละเอียด รอบคอบ ก่อนจะเชื่อหรือทำตาม นะครับ อันนี้ การตรวจสอบนะครับอย่างละเอียดรอบคอบ ก่อนจะเชื่อหรือทำตามนี่เป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ ที่มีการประเมินตรวจสอบวิเคราะห์หลักฐาน และข้อมูลก่อน ก็ขอสมคิดจะเรียกดูหลักฐานที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าทำอะไรนะครับ สมคิดจะขอดูหลักฐานที่เกี่ยวข้องเรื่องต่างๆอยู่เสมออันนี้ก็เป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ ทำอะไรต้องมีหลักฐาน ข้อ ชูศรีจะฟังข้อมูลจากหลายๆคนก่อนตัดสินใจทำสิ่งใด นี่ก็เป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือจะค้นข้อมูลจากหลายๆแหล่งหลายๆด้าน หลายๆหลักฐานนะครับจึงมาสรุป ข้องอนี่มะเฟืองจะดูและเชื่อเรื่องการเมือง จากช่องทีวีที่ชอบช่องเดียว นะครับอันนี้ใช้หลักฐาน หรือข้อมูลจากแหล่งเดียวคือทีวีช่องที่ชอบและก็เชื่อเลยอันนี้ไม่ได้ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์วิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือ ต้องอย่างข้อคอนี่ อย่างข้อคอนะครับต้องฟังข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ ข้อขอนี่ต้องเรียกดูหลักฐานประกอบ ที่เขาพูดที่เขานำเสนอมา ข้อกอนี่ต้องตรวจสอบเรื่องอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ นั้นข้องอนี่ไม่ได้ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ข้อ 4 วิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนใด ที่จะกำหนดกรอบทิศทางในการศึกษา และรวบรวมหลักฐานข้อมูล คือขั้นตอนต่อไปนี้นะครับเป็นขั้นตอนทางประวัติศาสตร์หรือเป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ ทุกข้อเลยแต่ถามว่าขั้นตอนใดหัวข้อใด นะครับ ที่จะกำหนด วิธีการกำหนดกรอบ ทิศทางในการศึกษาวิจัยกำหนดกรอบทิศทางในการรวบรวม หลักฐานข้อมูล ขั้นตอนไหน นะครับที่จะไปกำหนดขั้นตอนอื่นก็ ขั้นตอนการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา หมายความว่าเมื่อเรากำหนดหัวเรื่องว่าจะศึกษาเรื่อง เกี่ยวกับชาวบ้านบางระจัน เราก็จะไปหาข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับชาวบ้านบางระจัน นะครับกำหนดว่าไม่ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับอยุธยาทั้งหมดแต่จะค้นเฉพาะเกี่ยวกับชาวบ้านบางระจันที่กรอบได้ ข้อขอนี่รวบรวมหลักฐานข้อมูลขั้นรวบรวมหลักฐานข้อมูล จะกำหนด หัวข้ออื่นได้ไหม ข้อขั้นประเมินหลักฐาน ตีความ และสังเคราะห์ข้อมูล คือประเมินหลักฐานว่าถูกต้องไหมจริงหรือเท็จ นะครับเชื่อได้หรือไม่และก็ตีความหลักฐานเรื่องนั้นๆนะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราศึกษามากน้อยเพียงไรและก็สังเคราะห์ข้อมูล นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราศึกษานี่ ข้อไหนบ้างขั้นตอนใดบ้าง และก็นำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมาจัดหมวดหมู่เรียบเรียงและนำเสนอ นี่คือวิธีการทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์นะครับ เริ่มตั้งแต่กำหนดหัวเรื่องรวบรวมหลักฐานข้อมูล ประเมิน หลักฐาน และก็ตีความข้อมูล นะครับประเมินหลักฐานตีความข้อมูล และก็สังเคราะห์ข้อมูลนะครับ หลังสังเคราะห์ข้อมูลเราจัดหมวดหมู่ และก็เรียบเรียงเป็นเรื่องนำเสนอผลการศึกษา ขั้นตอนที่จะไปกำหนดทิศทางการศึกษา ขั้นตอนที่กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล ว่าศึกษาจากแหล่งไหนบ้าง จำนวนเท่าใด ขอบเขตอยู่ที่ไหนคือขั้นตอนที่ข้อก การกำหนดหัวเรื่องนี้นะครับ การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษาก็คือกำหนดกรอบทิศทางในการศึกษากำหนดกรอบทิศทางในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานนั่นเอง ข้อ 5 ข้อใด ไม่ใช่หัวเรื่องศึกษาประวัติศาสตร์ที่ดี เรามาดูนะครับว่าเราจะกำหนดหัวเรื่อง ศึกษา ประวัติศาสตร์หรือศึกษาเรื่องราวในอดีตตามวิธีการทางประวัติศาสตร์วิธีการทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนแรกก็คือต้องกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา หัวเรื่องใดที่เป็นหัวเรื่องที่ ไม่ดีไม่ใช่หัวเรื่องที่ดีก็ก ศึกษาปัจจัย ที่ทำให้เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง อันนี้ระบุเลยว่าศึกษาปัจจัยหรือองค์ประกอบที่ทำให้เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองช่วงนั้น ข้อขอศึกษาประวัติผู้นำชาวบ้านบางระจัน ศึกษาเฉพาะเรื่องของผู้นำชาวบ้านบางระจันช่วงนั้น ข้อนี้ศึกษาประวัติขุนนางไทย งอนี่ศึกษาสภาพการค้ากับชาติตะวันตก สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ศึกษาเฉพาะเรื่องของการค้าและก็ค้ากับชาติตะวันตก สมัยสมเด็จพระนารายณ์เท่านั้น หัวข้อที่ไม่ดีก็คือหัวข้อข้อคอ ประวัติศึกษาประวัติขุนนางไทยนี่ ไม่ระบุว่าขุนนางไทยยุคอยุธยายุคกรุงธนบุรียุคสมัยรัตนโกสินทร์ และขุนนางด้านทหารเกี่ยวขุนนางด้าน ทหารหรือขุนนางฝ่ายพลเรือน นะครับนี่ไม่ระบุขุนนางในวังหรือว่าขุนนางนอกวัง ไม่ชัดเจน หนึ่งไม่ระบุขอบเขต ว่าศึกษาขุนนาง ยุคไหน ไม่ระบุเวลา และก็ไม่ระบุยุคไม่ระบุเวลา และก็ไม่ระบุขอบเขตว่าขุนนางด้านใดเป็นหัวข้อที่ไม่ดี หัวข้ออื่นเป็นหัวข้อที่ดีนะครับ ข้อ 6 สิ่งใดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นต้น วงเล็บปฐมภูมิ คือหลักฐานการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์มี2ประเภท หนึ่งก็คือ หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิ หมายถึงหลักฐานที่คนอยู่ในเหตุการณ์ หรือคนรู้เห็นเหตุการณ์ ทำขึ้นเองเช่นถ่ายภาพรถชน ถ่ายภาพอุบัติเหตุนั่นโดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนเกิดสึนามิที่จังหวัดภูเก็ต อันนั้นอยู่ในเหตุการณ์เลยนั่นแล้วก็มาเขียนหนังสือหรือว่ามาบอกเล่า นะครับเขาเรียกว่าหลักฐานปฐมภูมิ เกิดมาจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ สองหลักฐานทุติยภูมิหรือหลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่บุคคลที่สาม นะครับศึกษาจาก หลักฐานอื่นๆ ฟังจากบุคคลอื่นและมาแต่งเป็นเรื่องขึ้น มาเขียนขึ้น นะครับ มาบันทึกขึ้นเป็นตำราเป็นตำรับตำราไอ้นั่นเป็นหลักฐานทุติยภูมิก็คือผู้เขียนผู้แต่งผู้บันทึกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยตาตัวเอง ถามว่าต่อไปนี้ สิ่งใดนะครับเป็น หลักฐาน ชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิก จดหมายเหตุภาพถ่าย ขอบทความตำราวิชาการ ค ตำนาน งพงศาวดาร หลักฐานที่เป็นปฐมภูมิหลักฐานชั้นต้นก็คือจดหมายเหตุหรือภาพถ่าย จดหมายเหตุก็คือเจ้าหน้าที่จะบันทึกประจำวัน นะครับเช่นจดหมายเหตุของโรงพักตำรวจ จดหมายเหตุของส่วนราชการจดหมายเหตุของอารักษ์ในวังจดหมายเหตุของสำนักราชวังก็จะบันทึกในเหตุการณ์ทุกวัน ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับภาพถ่าย นะครับคือถ่ายจากเหตุการณ์จริง ส่วนข้อขอ บทความตำราวิชาการนี่ศึกษาทีหลังก็มาแต่งไม่ใช่อยู่ในเหตุการณ์อันนี้เป็นทุติยภูมิ ตำนานก็เรื่องเล่าคนรู้ทีหลังก็มาเล่าเป็นตำนานกัน ไม่ได้อยู่เหตุการณ์จริง เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าเป็นทุติยภูมิ หลักฐานชั้นรองพงศาวดารก็นักประวัติศาสตร์รวบรวมหลักฐานฟังคนนู้นคนนี้แล้วมาแต่งเป็นเรื่องราว ของประวัติศาสตร์พงศาวดารไทย อันนี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ถ้าพระราชพงศาวดาร คือถ้าพระราชพงศาวดารก็คือเจ้าหน้าที่ขุนนางนะครับกรมลักษณ์จะบันทึกแต่ง หรือบางครั้งก็แต่งโดยพระมหากษัตริย์อันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ ถ้าพระราชพงศาวดารจะแต่งโดยคนอยู่ในเหตุการณ์เป็นปฐมภูมิ แต่ถ้าพงศาวดารเฉยๆนี่เป็นทุติยภูมิ เป็นหลักฐานชั้นรอง ข้อ 7 การประเมินหลักฐาน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้อใดเป็นการประเมินภายนอก คือขั้นตอนของการศึกษา วิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนแรกก็คือกำหนดหัวเรื่อง ขั้นตอนที่2ก็คือรวบรวมหลักฐานข้อมูลขั้นตอนที่3ก็คือประเมิน หลักฐานข้อมูลเชื่อถือได้หรือไม่ วิธีประเมินมี2วิธีคือประเมินภายในกับประเมินภายนอก เขาเรียกว่าวิพากษ์วิธีวิพากษ์วิธี วิพากษ์วิธีภายนอก วิพากษ์วิธีภายในวิพากษ์ก็คือวิเคราะห์ วิเคราะห์เจาะลึกพิจารณาและตัดสินวิพากษ์ก็คือตัดสินภายนอกตัดสินภายใน การประเมินหลักฐานก่อนที่จะเชื่อก็มีการประเมินภายนอกกับภายในนะครับ ก็ถามว่าข้อใดเป็นการประเมินหลักฐานภายนอกก ตรวจสอบชื่อบุคคลสถานที่ ว่าเขียนถูกหรือไม่ ถ้าเราเจอ บันทึก หรือศิลาจารึกหรืออะไรที่เขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์สมัยกรุงธนบุรี แล้วก็ตรวจดูว่าเขา เอ่ยชื่อบุคคลสถานที่ ถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวเอาชื่อคนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ไปใส่ หรือเอาชื่อคนสมัยกรุงศรีอยุธยามาใส่ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องอันนี้ตรวจสอบ อันนี้เป็นการประเมินภายใน ขอตรวจดูว่าเป็นหลักฐานปลอมหรือจริง ก็บอกว่านี่นะเป็นบันทึก หล่อจากทองสำริด บันทึกฝาผนัง แล้วก็ดูว่า หมึก เราพิจารณาดูว่าหมึกนี่น่าจะหมึกยุคไหน ก็บอกว่านี่เป็นจารึกสมัยสุโขทัย แต่เราดูแล้วหมึกมีกลิ่นแอลกอฮอล์ มีสารเคมียุคปัจจุบันแสดงว่าปลอม หรือว่าเป็น หนังสือเขาอ้างหนังสือที่พิมพ์สมัยกรุงธนบุรีแต่เรามาดูแล้วเป็นตัวพิมพ์ลักษณะตัวพิมพ์ดีด สมัยปัจจุบันโดยคอมพิวเตอร์ ก็แสดงว่าเป็นของปลอมข้อขอนี่เป็นการตรวจภายนอก ส่วนข้อคอตรวจดูเรื่องว่าผิดจากตำราทั่วไปมากหรือเปล่า อันนี้เป็นการ ประเมินภายใน คือดูเรื่องเช่นเขาตำราเขียนเรื่องศึกบางระจัน ก็ดูว่า เขาเขียนเหมือนคนอื่นเขียนไหมด้วยผิดจากคนอื่น นี่ผู้นำชาวบ้านบางระจันทำไมมีชื่อไม่เหมือนเล่มอื่นอันนี้ก็อย่าไปเชื่อ ก็งอตรวจดูว่าอ้างอิงถึงบุคคลเหตุการณ์ตรงยุคสมัยหรือไม่ นะเช่น ถ้าศึกษาถ้าเป็นบันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์สมัยกรุงสุโขทัย นะครับแล้วอ้างว่ามีทูตจากประเทศสหรัฐอเมริกา นะไปติดต่ออันนี้อ้างไม่ถูกตรงยุคสมัยก็เชื่อไม่ได้ นะครับมันที่ประเมินภายนอกก็คือข้อขอการตรวจดูว่าเป็นหลักฐานจริงหรือปลอมนี่ดูจากวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาผลิต นะครับ ดูภายนอกดูจากสีจากลักษณะคุณภาพของวัสดุอุปกรณ์ของกระดาษ ของหมึกของตัวอักษรนี่ตรวจดูว่าจริงหรือปลอมนี่ดูภายนอกส่วนข้อกข้อคอข้องอ เป็นการประเมินภายในนะครับ ข้อ8ข้อใด ไม่ควรปฏิบัติ ในการสังเคราะห์ข้อมูลการเรียบเรียงและนำเสนอ อันนี้การสังเคราะห์ข้อมูลนี่การสังเคราะห์ข้อมูลและจัดหมวดหมู่ข้อมูลเป็นขั้นตอนที่4ส่วนการเรียบเรียง เอาข้อมูลมาเรียบเรียงให้คล้องจองเป็นเหตุเป็นผล และก็นำเสนอนี่เป็นขั้นตอนที่5ถามว่า ในการ สังเคราะห์ข้อมูลและเรียบเรียงนำเสนอข้อเรื่องราวผลการศึกษาไม่ควรปฏิบัติ ในข้อใด ก มีความละเอียดรอบคอบและเป็นกลางในการนำเสนอในการสังเคราะห์ข้อมูล มีความละเอียดรอบคอบและเป็นกลาง ขอ อธิบาย ให้เป็นระบบมีเหตุผลสอดคล้องกัน นะครับคืออธิบายเป็นขั้นตอนเป็นระบบ นะครับเป็นระบบและอธิบายมีเหตุมีผลและก็สอดคล้องกัน สอดคล้องทั้งวันที่ปีเดือนพ.ศ. ข้อนี้ผลการศึกษาสามารถออกนอกหัวข้อหัวเรื่องที่กำหนดได้ หมายถึงว่าถ้าเรากำหนดหัวเรื่องว่าจะศึกษาประวัติของชาวบ้านบางระจันก็อาจจะพูดประวัติของ จอมทัพพม่าได้ นี่ออกนอกหัวเรื่องที่กำหนดได้เพราะเรามีข้อมูล งอนี่อ้างอิงข้อมูลประกอบที่มีน้ำหนัก เนี่ยเวลาบางพูดบางเรื่องบางหัวข้อเนี่ยเราต้องอ้างอิงข้อมูล ข้อมูลที่เอามาอ้างอิงเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่มีน้ำหนัก มีตัวเลขประกอบมีภาพประกอบมีชื่อบุคคลประกอบอะไรพวกนั้นมีน้ำหนัก ไม่อ้างอิงเฉยๆนะครับ มีพ.ศ.ประกอบ นั่นข้อที่ไม่ควรปฏิบัติก็คือข้อคอควาย ผลการศึกษาสามารถออกนอกหัวเรื่องที่กำหนดได้อันนี้ไม่ได้ นะครับข้อคอควายไม่ควรปฏิบัติ ข้อ 9 ผลงานเรื่องใด เป็นพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก วัดพระแก้ว วัดสุทัศน์วัดพระเชตุพน ขอเลิกการสูบฝิ่น และเริ่มไม่มีพิธีวันวิสาขบูชา ข้อนี่ นิพนธ์ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนา รามเกียรติ์สังทอง งอนี่ สร้างเรือสำเภาค้าขายกับจีน และก็สร้างเงินถุงแดงขึ้นเก็บเงินถุงแดงไว้ ในคลัง ในพระคลัง ของหลวง นะครับผลงานของรัชกาลที่ 3ก็คือข้องอ นะครับ ท่านพระองค์ท่านทรงปรีชาสามารถในเรื่องค้าขาย มีความมั่งคั่งร่ำรวยตั้งแต่สมัยเป็น เจ้าฟ้าชายนะครับ ทรงสร้างเรือสำเภาค้าขายกับจีน นะครับแล้วก็ได้กำไรก็เก็บเงินเนี่ยใส่ถุงแล้วก็ใส่ถุงแดงเก็บไว้ในท้องพระคลัง เงินถุงแดงนี่ต่อมานะครับได้จ่ายค่าปรับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจ่ายค่าปรับให้กับชาติตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ 5เงินถุงแดงในสมัยรัชกาลที่ 3รวยมาก วัดพระแก้ววัดสุทัศน์วัดพระเชตุพนนี่สร้างโดยรัชกาลที่ 1การยกเลิกการสูบฝิ่นเริ่มพิธีวิสาขบูชานี่ ในสมัยรัชกาลที่ 2 พระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนารามเกียรติ์สังทองนี่ พระราชนิพนธ์โดยสมัยรัชกาลที่2พระองค์ท่านทรงเป็นยุคทองของวรรณคดีไทย รัชกาลที่2พระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัย ท่านทรงแต่ง บทละครต่างๆมากมายนะครับ และก็สนับสนุนการเผยแพร่การแต่งวรรณคดีถือว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีไทย ข้อ10ผลงานใด ไม่ใช่พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่ผลงานของพระองค์ ก็ ทำสนธิสัญญากับชาติตะวันตกเพื่อรักษาเอกราช ขอตั้งโรงพิมพ์โรงกษาปณ์ ขอเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย งอนแบ่งราชการ ออกเป็น12กระทรวง เริ่มให้มีสุขาภิบาลแห่งแรก นะครับ ผลงานของรัชกาลที่4ข้อกนี่เป็นผลงานของ สมเด็จพระจอมเกล้านะครับทำสนธิสัญญากับชาติตะวันตกเพื่อรักษาเอกราช ชาติที่มาทำสัญญาก็คือฝรั่งเศสอังกฤษ ดีมาทะส่งเซอร์จอห์นเบลริงมาทำสัญญาเบลริง นะครับเรื่อง สิทธิเหนือดินแดนแผ่นดินไทย ทางด้านการค้าการทูตอะไร พระองค์ท่านทรงสัญญาแต่ต่างชาติ เพราะประเทศอื่นไม่ทำสัญญาเลยถูกยึด ครองเมืองเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษไป เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสไป นะครับแต่เรา ประเทศเราพระองค์ทรงทำสัญญา รักษาเอกราชไม่ได้ไม่ต้องเป็นเมืองขึ้น ขอพระองค์ทรงตั้งโรงพิมพ์ นะพิมพ์หนังสือราชกิจจานุเบกษา นะครับตั้งโรงพิมพ์ และพระองค์ทรงตั้งโรงกษาปณ์ โรงกษาปณ์ก็คือผลิตเหรียญบาทเหรียญสตางค์ นะครับ เหรียญใช้แทนเงินพดด้วงใช้เงินเหรียญ ตั้งโรงงานกษาปณ์ ผลิตสตางค์ผลิตเงิน เหรียญออกมาใช้ ข้อนี้พระองค์เนี่ยเก่งในเรื่องของด้านดาราศาสตร์ ทรงทำนายได้นะครับว่า จะเกิดสุริยุปราคา นะ จะเกิดจันทรุปราคา วันไหนที่ไหน นะครับ ต่างชาติยอมรับ เลยได้รับการยกย่องเป็น พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นะครับส่วนการแบ่งราชการเป็น12กระทรวง อันนี้เป็นผลงานของรัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ รัชกาลที่5ทรงแบ่ง ราชการของประเทศออกเป็น12กระทรวง และก็เริ่มให้มีการทำทดลองทำสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศปกครองกันเอง มันข้องอนี่ไม่ใช่ จบเลยนะครับ10 ข้อสำหรับวิชา ประวัติศาสตร์ชาติไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมา ขอมีความสุขในการเรียนรู้ประสบผลสำเร็จในการสอบในการเรียนสวัสดีครับ